ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องนาวิน มาวิน Channel นะครับ มื้อนี้ก็ได้มาบ้านน้ำอ้อมครับ ว่าสิมาบ้านอาจารย์เลี่ยน หรือลุงเลี่ยนนะครับ พอดีเราบ่อยู่ครับ เราบ่อยู่ เราไปกรุงเทพฯ ก็เลยแวะมาบ้านแม่ปานครับ นี่กล้องกำลังจับ คือแม่ปาน
หลายตัวแน่เนาะ ตัวเดียวไปล่ะเห็นบ่
ครับ
หาสาม
พอดีหนุ่มอาร์มกำลังสัมภาษณ์เพิ่นนะครับ
อันเอาสามเติม
ว้าย มาสามโตตรง
เออ แม่ปานเลย สามเติมนี่เลยสามตัวตรงเลยเนาะ
โตตรงเลย
มันไปบอกกัน
เอาวิทย์หนังเลย
58
ครับ
บอกซะ 58 เนาะ
ครับ
เออ ที่ว่ามากนะ
นี่แหละครับ 58 แม่ปานผู้เพิ่นให้บอกเลขคำนวณแม่นๆ ครับ มื้อนี้หนุ่มอาร์ม
เลขเพิ่นมักพร้อมนะ
ก็ได้พาผมมา เพราะว่า
นี่เขียน
เลขเพิ่นเข้าครับ เข้าดูครับ เลขเพิ่น
เลขของ
มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งครับ
เราบ่อยากลงช่อง
เบิ่งจังได๋กะคือครับผม โอ้โห คืออีหลี
ครับ เอาเนาะครับ เดี๋ยวผมสิซูมเบิ่ง ขออนุญาตนะครับแม่ปาน ขออนุญาต
นี่แหละ นี่แหละ จะเอา
ว่าไง งวดนี้เห็นปะ
แม่น
งวดก่อนตัวใดที่แม่ปานให้
กันยา
งวดก่อนที่แม่ปานได้โชค งวดก่อน
งวดก่อนได้อัน 83
83 กับ 42 ตรงๆ เลยอาวิน
ครับ ครับ
แม่นพอเนาะ
เอานะครับ
มันมาหลาหลังสิมันได้ มันเอาลงเลยว่า เพราะว่าใจมา
เอาตรงเด้อ
83 อย่างคักเลย
คำนวณท่องแลนี่หนาวนะครับ มีหนาวนะครับ
ขออนุญาตแม่นะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยว
เอาเลย ผมสิเพราะว่าเขียนเตรียมไว้ให้แล้ว
ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ วันที่ 1 กันยา 2565 นะครับ นี่ครับ เบิ่งนะครับ เลขแม่ปานที่คำนวณออกมางวดนี้ครับ
ตรงนี้นะครับ
มี 59 18 28 75 51 61 ครับ ครับท่านผู้ชม
เอาบนล่างกลับกัน
บนล่างกลับกันไว้นะครับ ครับ นี่ผมมาเบิ่งนี่ 28 นี่มันไปตรงกับเลขที่ผมไปเอากับหนุ่มอาร์มครับ กะ 18 ครับ 18 ครับ กะตรงกันครับ
ฝีมือจริงๆ นะครับ
59 59 นี่ไปตรงกับเลขที่หมวดผมไปเอาครับ มันมี 4994 นี่ครับ ครับ กะเบิ่งนะครับ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับ ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ แม่ปาน แม่ปานยังมีแนวอื่นที่ว่า โอ้ ผมเหลียกไปเบิ่งข้างหลังครับ ไปเห็นข้างหลังน่ะ กองเข่าครับ
อันนี้ลูกหลง
กองเข่าเป็นงานฝีมือครับ งานฝีมือ โอ้ งามครับ งาม มีแต่ใบงามๆ เลยครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมมากับหนุ่มอาร์ม มาหนุ่มอาร์ม แล้วก็พ่อทองแลครับ พ่อทองแลก็มา แล้วก็บ่าวชัย บ่าวเขียด ครับ ครับ มาเบิ่งกองเข่าครับ มีแต่กองงามๆ ท่านผู้ชมสนใจก็ ครับ ท่านผู้ชมสนใจสั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะครับ
นี่หวายล้วนๆ หวาย
เป็นงาน handmade เนาะครับงานฝีมือในการจักสาน
เบิ่งคู่เฮ็ดกันแล้วกันนะครับเนาะ
ครับ ครับนี่สร้างจักสาน <laughs> ใส่งานฝีมือเบิ่งครับเบิ่งมีดตอกกันนี่ภาษาอีสานเฮานี่ ภาษาอีสานครับมีดตอกครับมีดตอก อันนี้ตัวนี้กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นงามๆใหม่ๆเลยครับนี่กำลังขึ้นใหม่ๆเลยครับนี่งานจักสานงาน handmade ครับเป็นงานฝีมือ งานละเอียดได้ครับนี่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็กำลังลงสีรองพื้นแม่นบ่ครับ สีรองพื้นบัดนี้ก็สิเป็นรองพื้นไว้ก็สิไปลงสแลกคือ
เคลือบแข็ง
ไปเคลือบแข็งนะครับนี่คือจังในลักษณะที่มันเป็นเขาสายเรียบร้อยครับสวยงามครับ
ละเอียดยิบ
บางใดบ่าวใช่แต่เฮ็ดคือเพิ่นได้บ่
สุดยอดละเอียดยิบ
ละเอียดยิบ <laughs> ละเอียดยิบ
ครับ
ก็สิได้ตอกแต่ละเส้นก็สิเข้า
ก็ให้ผมขึ้นรอบแรกนะกำมุนนั่นล่ะ
ครับ
ต้องมาเรียนเป็นปีได้ดีแล้วได้
ครับ
เป็นปีกว่า
ครับนี่มีดที่เพิ่นจักสานนี่เป็นมีดตอกครับ มีดอันนี้ก็สิใส่กับการจักตอกเคียงไม้เคียงมือเพิ่นก็อันนี้คุณพ่อนี่อันนี้แม่นอันไหนครับนี่เป็นเหล็กแท่ง
เหล็กแทงนำ
อ๋อ
นำหวายที่
เหล็กแท่งน้ำ
แทงแล้วก็เอาหูยัดไว้
ครับ ครับ
เอาไม้ยัด
ครับ
ร้อย
ครับผมครับ
อันนี้ต้องนำก่อนจิ้มก่อน
ครับ อันนี้หวายเป็นบ่ครับนี่ ส่วน
อันนี้หวายครับ
ครับ
ตัวสารนี่มีไม้ไผ่ก็ตอกย่างตอก
อื
มันจังซี่
มครับครับครับ นี่ครับส่วนที่เพิ่นเฮ็ดแล้วจักสานแล้วเบิ่งข้างในครับข้างในครับ
โอ้แล้ว
สวยงามมากเลยครับ
ใช่
มันไม่เว้นไม่แต่ว่า
นักคำนวณตายแล้ว
ต้องการก็เข้าใจนะครับเพราะว่าผมว่ากล้วยแล้วนุ่มอามต้องเบิ่งหานำครับ
บ่ครับ
ซื้อเพิ่นน่ะแฟนไม่ได้หาเสือคนนี้กล้วย
อ๋อโอเค
เนี่ยเพิ่นซื้อหาครับ
ครับผม
เว้าเรื่องกล้วย
ครับ
ลุงอามก็ต้อง
กองเขา
เบิ่งหา
งาน handmade
ท่านผู้ชม
บ้านน้ำอ้อมเนาะครับ
แม่ปานได้คัดมาให้
ท่านผู้ชมสนใจจังใดก็จังคอยโทรมาถามครับเจ้าของผู้เพิ่นจักสานคือแม่ปาน
ครับผมนะ
ครับ
ได้มา
เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะครับ ครับผม
755161แม่
ครับมาเบิ่งเลขครับมาเบิ่งเลข
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะไก่เบิ้งเป็นแนวทางว่าใดมาแบบนี้ว่าตรงกับหมูทันบ่หมูทันได้มาสำนักใดใดมาหมองใดอาจารย์ใดมาเปรียบเทียบเบิ้งกันนะครับ กับแม่ปานงวดนี้นะครับผมนะแม่ปานเราแล้วค่ะถามนะของเขาคือได้หลายหน่วยแท้
ได้หลายถ้วยตัว
เป็นจังไดเนาะเอาสินะท่านผู้ชมครับเอาวินกองเขาเนาะ
ครับ
กล้องเขานี่ถ้าผู้ใดต้องการสนใจกล้องเขาแม่ปานพอเผาเดี๋ยวนะครับผมเด้อโทรมาบอกแม่ปานได้เลยแม่ปานครับขอเบอร์โทรด้วยครับ เบอร์โทรหยัง เบอร์โทรหยัง ห้าคนอยากมาถาม
เบอร์โทร เบอร์โทร
ฮะ ถามเบอร์โทรผัว โอ้ย
มันสิลืม
ก็ต้องถาม
มันลืม มันลืม มันบ่ชัดเจนปานใด
เพราะว่ามันเป็นคนชาวเขา
อ๋อ
อันนั้นเผ่าหนึ่ง
อ๋อ อีกเผ่าหนึ่ง
คนละเผ่า
คนละเผ่า คนละเผ่า คนละเผ่า
เผ่า 098
971
098
90 เอาจริง เขียนในนี้เลย
เขียนไว้ใต้นี้เลยครับ
เขียนใต้นี้เลยนะครับท่านผู้ชม กับแม่ปาน
เอ้ย ปากกาแม่
098 371 3407
098 บ่
9
098
371
โอ้ กล่องข้าวเป็นงามบ่วิน
งามงามครับ
งามเนาะ
ครับ งานฝีมือ
งานฝีมือ
งานแฮนด์เมด งานฝีมือ เพิ่นลงสแลก ลงนี่ไว้อย่างนี้ มีสีรองพื้นพร้อมเด้
แม่น
ครับ
อย่าลืมไปติดตามเด้อ
ออกดูดูได้เลยค่าย
ครับ อันนี้แล้วครับ เบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรแม่ปาน
098
098 971 3407
ครับผม ครับ เบอร์แม่ปาน ใครอยากจะโทรหานะครับ เรื่องกล่องข้าวนะครับ แม่ปานนะ
โทรมาถาม
โทรมาถามได้ว่าเรื่อง
ราคา
ราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไป มาคุยกับแม่ปานเอา
อันนั้นเอามาจากหน่วยเนี่ยเสร็จละ
ถ้าแม่ปานเพิ่นอาจสิ
เดี๋ยว
ที่แบบว่าอยากที่นั่นที่ไหม แล้วของราคาก็ไปคุยกันเอา
แม่น เรียงราคาให้ไปคุยกับแม่ปานเอาครับ ครับ
นะครับ กับแม่ปาน เอาตรงเด้อ กล่องข้าวใบแรกที่แม่ปานได้ ช่องอันเพิ่นได้ไปเด้ เพิ่นใส่มา 30 กว่าปีแล้วอาวิน
ยังคงสภาพเดิม
สภาพเดิม
ยังสวยงามคือเก่า
สวยงามพร้อม
นี่ครับ
อันนี้คือกล่องข้าวหวาย หวายเหมิดหน่วยเลย หวายทั้งนอกทั้งใน ในนี่ก็หวาย นอกก็หวาย
ครับผม
แต่ว่าหน่วยนี่
สวยบ่ครับ หวาย ท่านผู้ชม
หวายจนสิเหมิดหน่วย
แม่น แต่ว่าถ้ากล่องข้าวโยดก็สิบ่เป็นหยังหรอก มันเป็นกล่องข้าวหวาย
แต่ว่าอันฝามันนี่ใส่หวายบ่ได้ เพราะว่าหวายมันเส้นน้อย เลยได้ใส่ไม้ไผ่ แต่ว่าเอาแต่ติวมัน
ครับ
ทนทานที่สุด
เอาตกลงแม่ปานใส่ติวมันหรือติวไผ่ครับ
เอาแม่ปานรับเดี๋ยวที่นี่
ครับเอา
ติวไผ่นี่ล่ะ
ครับ เว้าหยอกล้อแม่ปานเนาะครับเนาะ
นะครับ
เป็นติวไผ่เนาะครับ ใส่แต่ติว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ทางใน เป็นติวข้างนอก เพราะว่าถ้าใส่ติวไม้ไผ่ข้างนอกนี่ ความทนทานที่สูงครับ
เว้าถึงนี่ เว้าถึงเรื่องเลขนี่บ่อึดหรอก
แล้วก็
ยันเลขเบอร์โทรเพิ่น ถ้าจะเอาเลขอีหลีนี่คุณ ตั้งแต่แม่ 2 ฮอดแม่ 12 พุ้นน่ะ บ่อึด 2 1 เป็น 2 2 2 4 บ่อึด แม่ตดคุณนี่ เออ นะครับผม เออ
ใครสนใจก็โทรมา
โทรมาเลยครับ
คุยกันราคาคุยกับแม่ปาน
โทรมาได้เลย
ครับ
โทรมาได้เลยแม่ปาน
หวายทั้งลูก งวดนี้ได้หวายเหมิด สุเทียเป็นไม้ไผ่ บัดนี้เป็นหวาย
เอาแม่
แต่ว่า ฮาวิน
ครับ
ถ้ากล่องข้าวเมิดชุดนี้นะ ของข้าวหมดชุดนี้
ครับ
ก็แสดงว่าผมก็ต้องรออีกนิดนึงกันมา
รอ
โอ้ท่านผู้ชมครับรีบจับจองกันเด้อบ่ทันได้ยังสั่น
โอ้ยรอ
พอลงไปแป๊บเดียวเนี่ยคนเอาไว้ดิ
รอบ่เป็นเที่ยว
เออ
ก็สิได้แต่ละกอง
โอ้ยหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนนี่อาวิน
มัน
แม่นหลายเดือนพร้อม
มันบ่แม่นที่ว่า
เขาเรียกว่า
เฮ็ดได้ง่ายๆ
แล้วแต่อารมณ์ศิลป์สิมาแม่นบ่ครับ เพราะว่ามันเป็นงานศิลปะ
เราเฮ็ดนี่ก็คือบ่ได้บังคับ
งานแฮนด์เมด
แม่นอยู่
สรุปแล้วก็คือมีเท่านี้แม่นบ่นี่ที่เฮ็ดไว้
มีเท่านี้
มีเท่านี้
ท่านผู้ชม
ผมไปทำงานก่อสร้างอยู่2 เดือน
หมดแล้วหมดเลยนะอาวินหมดแล้วหมดเลยนะกองเขาแบบงานที่มันเป็นเทคนิคยากเลย
แบบนี้ก็ต้อง
ที่ดี
ประกาศตัวนี้
เป็นงานแฮนด์เมดงานแฮนด์เมด
สำหรับคืนนี้คืนนี้แล้วก็รอบเย็นแล้วท่านผู้ชม สายน้ำไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครรีบตัดสินใจ
ผู้ใหญ่จักบาท
จองเลยครับ
ผู้ใหญ่กี่บาทบัตรเข้าชม
5 บาท
เด็ก2 บาท หาบรอดพาเอากระแซวแซวพอท่องแหล่พอเนาะครับหนังกลางแปลง
บ่ได้รอดอย่างนี้ที่ว่าประกาศไป
ครับ
แต่ว่าพอเผาก็ดีอย่างหนึ่งเพิ่นมีผู้ซอยนะพ่อผู้ซอยเพิ่นกับผู้หนึ่งก็เล่นโทรศัพท์อีกผู้หนึ่งกับโน่นนี่นั่นไปอีกผู้หนึ่ง
สารในเครื่องกล้องเลย
ฮะ
เบาใช่เบาใช่สิเปลี่ยนอาชีพเลยเป็นว่านั่น
ไม่ได้เขียนปะ
อ๋อเพิ่นสิมา
โอ้ยเบาใช่เสียดหลง70นี่บ่ไหวได้พาไปหลงทาง70กิโลนี่เพิ่งเคยเห็น
เบาใช่บ่แม่นจักตอกได้เบาใช่ต้องจักดอก
นะ
ผู้ใดนั่งเอาฟืนฟันมีดอยู่พุ่น
เว้ย
เอามีดฟันพื้น
มีดฟันฟืน
โอ้ยปอทอง
น้องบ่ของเขาบ่
น้องสาว
พี่สาว
พี่สาวพี่สาว
เบิ่งไปเบิ่งไปแบบ
นี่นะครับกล้องเขาโอ้ยบ่แม่นว่ามาหาเลขน้ำเพลินแล้วดิเพื่อเพิ่นนี่ค่อยปีนไปปีนมากก็เดี๋ยวพอเลขสองโตซะบ่นะครับ โอ้ยงามมาพอนะงามดีเด้ออ่ะงาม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 
ใส่แต่ชั่วลูกชั่วหลาน
แบบนี้ใส่เขา
อันนี้บ่แม่นอันนี้70
ว้ายเบิ่งเห็นเลข70บ่ได้เอา
70นี่20ว่ะ
เอาเนี่ยปานกันเลยนะ
ตีเนี่ย
บอกแล้วครับมันแน่มันแน่บอกเนี่ยแต่แน่แน่แน่เอา
หกเก้าต้น
มัน0907ตัวนี้
907
ใช่ล่ะสังวาแต่
อีหลีเอาอีหลี
ไปเห็นมาล่ามอดกล้องเขาไปรอท่านผู้ชม
เลข0นี่ครับท่านผู้ชม
อีหลีเอาอีหลี
ศูนย์บ่ฮอน
แมน
08บ่
เออ
เอา08บัดนี้มัน
ล่ามอดกล้องเขาครับ
เอา
ข้างล่างลงมาน่ะมันคือเจ็ดพ่วงกับ8เลยเนาะว่า
แมนแมนแมน
เห็นบ่087บ่
แต่ที่ประมาณนั้นแหละ
กูครับ
เห็นเป็นตัวเบิ้งเห็นแค่ศูนย์เก่าแล้ว
งบน้อยนะครับ
กองข้าวให้โชคครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับถ้าอยากได้เอากล้องง่ายๆไปโหลด มันจังถ้ากล้องเขาหน่อยมันจะเป็นกล้องเขาหน่อยขาแม่เอากล้องเขาง่ายไปโหลด
กองขาใหญ่ขาผัวโอ้ย
นี่บอกที่ว่าเขาอ่อน
กองขาใหญ่ขาลูกบ่มันจะกลับคืนกันบ่
โอ้ซ้ำนี่กับขาเนาะ
เออ
อิ่มอยู่เด่น
ยัดไปเนียนๆได้พอ
อิ่มอยู่นี่ซ้ำนี่ก็ที่มาขาวะนี่
เอานะครับท่านผู้ชมเอาตามนั้นนะเอาวินนะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันเอาตามนี้นะครับผมนะกับแม่ปานนะครับ
แม่ปานคนมีเส้น
คนมีเซนส์
ตี
ป้าต่อยกับคนมีเซนส์
โอ้ เอาป้าต่อยคนมีเซน
มาคือเลยบาทว่า <laughs> จะไป
เนี่ยคือกันนี่กูก็บ่จะพลาด
ครับท่านผู้ชม นี่ก็
ครับผม
ครับ พ่อทองแลเพิ่นกำลังนั่งอยู่กับแม่ปานนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ หนุ่มอาร์ม
ข่อยถือสิ ข่อยบ่ได้ถือบักจกเด้ เห็นปะ ไม่เป็นบักจก เออ
ครับ มันกองข้าวครับ กองข้าวงาม
กองข้าวนะครับ
ครับ
เก็บมันว่าอัน ก้อนไฟมัน
เออ คล้ายๆว่าอย่าลืมกองข้าวเพิ่นเด้อนี่ เอาสุดท้ายเด้ บัดนี้ถ้าหมดแล้วหมดเลยเด้ อีกโดนเด้ เพิ่นจังสิเฮ็ดบัดนี้นี่
หนุ่มอาร์ม หนุ่มอาร์ม
เออ โดนๆ ข่อยมาเทีย
เลขตัวนี้
เออ
กองข้าวตัวนี้มันสิบ่มีมูลค่าสูงอยู่บ่ครับ
ก็สิประมาณนี้แหละ
ศูนย์นี่ไหม 0 087 แต่ว่า 08 ที่เห็นนี่คือ 08
แม่นอยู่
อยู่นี่มันเป็นได้สี่ตัว เป็น 0 เป็น 8 เป็น 7 เป็น 2
แม่นอยู่ แม่นอยู่
แม่นหยังก็เกิดขึ้นได้
แม่นนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับ ติดตามด้วย
ครับ
มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมเหมือนเดิม ครับผม ตามเช่นเคยนะครับ
ครับผม ครับ
เอาแค่นี้นะครับผมเนาะ
ครับ
ครับ สำหรับที่นี่ก็แม่ปานนะครับ เออ เอากะส่ำนี้ละแม่ปานนะ เออ นะครับผมนะ เอา โอเคครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โชคดีเด้อ คือเก่าอะล่ะ
ครับผม
ติดตามเราเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ
แม่นครับผม
ช่องมาวิน Channel
แม่นครับผม
พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิม
ได้ครับ
พ่อทองแลนะครับ
ก็ยังฮัก ก็ยังว่า
ครับ
เก่า
เนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับผม
ยายแหลมภาค 2 ครับ โอเค สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โชคดีทุกท่าน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ